ลงอีกแล้วครับ
นี่เป็นไง
จ้า
หางอย่างยาวล้ม
หรอ ดาวจ้า
ขอโทษจ้าขอโทษจ้าดาว
มัวแต่กินอยู่
สีขาวมันเนี่ยเชือกเอาคล่อมก็ได้
ฮะ
เชือกกับสีขาวไหม
ไม่โดนจ้า อ๋อ นี่หน่อยจ้า
เอียงมาทางซ้ายดิ
เออ
โอ้ อยู่ตรงกลางเลยจ้า
เอียงมาทางซ้าย เอาขาเข้ามา
ถูกไหมคะ
ไม่ใช่
ต้องทางซ้ายซ้ายตัวเองสิ
ซ้ายเออ
ได้แล้วเหรอ
และเออ
เออ ขึ้นยังไงวะ ตรงนี้เลย
ลงยังอย่างนี้เลยอ่ะ
ตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยกู
เย้ ในที่สุดก็ถึง
สมาชิกค่ะ ขาสั้นเป็นรูทที่แบบคราวที่แล้วว่าโหดละคราวนี้ อุ้ยง่ายพี่
ไม่ใช่หรอก มันโลนใหม่
ยังไม่หาที่หาที่จับไม่เจอ
มันเหมือนยังทำใจได้อะเออ
ของมันใหม่ขาวๆไม่มีหุยมีกำลังใจป้อนด้วยงาขอบคุณค่ะ
อ่ะ รู้ว่ามันหิวน้ำ
เฮ้ย
ไอ้
เยี่ย เห็นว่าทำได้โถ